อ้าว เฌอลีน เฌอลีน เอา เฌอลีน เฌอลีน อ้าว เฌอลีน เฌอลีน โอ้ ยกสูงเลย ฮะ ยกสูงเลย โอ้โห โอ้โห เฌอลีน เฌอลีน ยกสูงเลยนะ วันที่อะไรเนี่ย เฌอลีน วันที่อะไรแล้วเนี่ย 10 อะไร 11 12 แล้วเหรอ วันที่ 12 นะวันเนี้ย <laughs> 12 แล้วนะเฌอลีน 12 12 พฤศจิกายน 2567 อ้าว เอากันเนาะ เฌอลีน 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 อ้าว เฌอลีน ง่วงนอนไหมเฌอลีน เฌอลีนง่วงนอนไหมลูก เออ เด็กหญิงเฌอลีนเนี่ย เอา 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 <laughs> อ้าว ห่วย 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 อู้ อู้ โห โอ้โห โอ้โห จะลุกแล้ว โอ้ จะลุกนั่งแล้ว โอ้ โอ้โห โอ้ 6 เดือนจะลุกนั่งแล้วเหรอเนี่ย โอ้โห โอ้โห ยกสูง โอ้ ยกสูง ยกสูง เอา ไปดูอะไร นกยูง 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 โอ้ เว้ย เฌอลีน เฌอลีน เอาตูดเฌอลีนก่อนนะ เอา เอา ยาย ยายจะพังบ้านเหรอยาย ถามยายสิ
เสียงอะไร
ยายจะพังบ้านเฌอลีนเหรอ
เสียงของเล่นหนูตัวนี้
ยายจะพังบ้านของเฌอลีนเชียวหรือ ยายคะ ยายจะพังบ้านเฌอลีนเหรอคะ โอ้โห โอ้ โอ้โห โอ้โห ยกสูง โอ้โห
บูอาลีบาบา
เฌอลีน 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 เฌอลีนเลย เฌอลีน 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 ว้าว โอ้ ทำไมมีหัวแอ๊กแอ๊กอีก ย่าหยอกไม่ถูกที่อีกละ วิ่งไปเอากล้องมาหายเลย หัวเราะแอะแอะหายเลย ตอนไม่มีกล้องล่ะ หัวเราะดีจัง พอย่าเอากล้องมาใส่เงียบเลย เงียบเลย ฮะ โอ้ โอ้โห โอ้โห ยกสูง โอ้โห โอ้โห ยกสูง เออ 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 จะมาเอาเหรอลูก มา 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 มาเอา มาเอากล้องเลย เอาไปถ่ายเองเลยไป กล้องไปถ่ายเองเลยไป เฌอลีน เฌอลีน กล้องไว้ถ่ายดูตอนโตนะ เฌอลีนนะ ถ่ายเองนะ ถ่ายเองเลยนะ เฌอลีนนะ โอ้ ถ่ายเองเลยนะ เออ ไปถ่ายเองเลยนะลูกนะ เออ เออ ถ่ายเองเลย โอ้โห ยกสูงเลย โอ้โห ยกหน้าอกสูงเลย 4 นาที